สวัสดีครับ วันนี้เข้าเช็คเครื่องปั๊มน้ำเสียงดังผิดปกติ ปัญหาเกิดจากอะไร ต้องซ่อมยังไง ไปดูกันครับ เมื่อเปิดทดลองใช้งานจะเห็นได้ว่าเสียงตัวเครื่องปั๊มน้ำดังผิดปกติ จากนั้นทำการปิดไฟ ปิดวาล์วน้ำทางด้านจ่ายของตัวเครื่องทั้งหมด ไขน็อตฝาครอบท้ายมอเตอร์ออก เปิดฝาครอบท้ายมอเตอร์ จากนั้นจะเห็นต้นเหตุของเสียงที่ดังผิดปกติ เตรียมเปลี่ยนอะไหล่ที่ชำรุดออกและใส่อะไหล่ชิ้นใหม่ลงไป ตรวจเช็คความแน่นหนาก่อนใช้งาน จากนั้นประกอบฝาครอบกลับ ทำการเปิดสวิตช์ไฟ หลังจากแก้ไขจนเสร็จเรียบร้อยตัวเครื่องก็กลับมาใช้งานได้ตามปกติ หากชอบคลิปวิดีโอนี้ฝากกดไลค์กดติดตามขอบคุณครับ